เสียดายอ่ะ ต้องกลับบ้านแม่แล้ว จะได้มาที่นี่ก็อีกตั้งเดือนหน้าแน่
ชิว เจอกันเมื่อไหร่ ฉันก็เล่นกับแกเสมอนั่นแหละน่ะ แม่ฉันก็เรียกกลับบ้านแล้วนั่นน่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อคืนลูกกัดฟันขยุกขยิกตัวทั้งคืน แม่นอนไม่ได้เลย เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ผมคันก้น
อะไรนะ
ผมคันก้น
ฮะ
ผมคันก้น
อ๋อ งั้นไปเถอะไป เดี๋ยวแม่พาไปตรวจ จะได้รู้ว่าเป็นอะไร ไม่ต้องกลัวนะลูก
อืม
อ๋อ อาการนี้เจอบ่อยมากในเด็กๆช่วงวัยอนุบาลถึงประถมค่ะ ที่มาจาก Enterobius vermicularis หรือชื่อภาษาไทยที่คุ้นหู พยาธิเข็มหมุด
<laughs> ข้าคือพยาธิตัวกลมเมนเทอโรเบียสข้าอาศัยอยู่ที่ลำไส้ใหญ่และออกมาวางไข่บริเวณรอบๆทวารหนัก เมื่อเด็กๆเอามือเกาก้น ไข่พยาธิของข้าก็จะติดมือพวกเจ้าไป
ไปเร็วพวกเราชอบไข่พยาธิ
ไปไปไป เมื่อพวกเจ้าหยิบจับอะไร ไข่ของข้าก็จะติดอยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า
ที่นี่ก็น่าอยู่ดีนะ
ผ้าห่ม
ข้านอนเป็นเพื่อนเจ้ามาตลอดรู้ไหม
หรือแม้แต่เพื่อนๆของพวกเจ้าก็ด้วย
ลาก่อนพี่น้องชาวไข่สักวันหนึ่งเราคงพบกัน
และถ้าเจ้าเอามือเข้าปาก ไข่พยาธิก็จะถูกกลืนลงไป ตัวอ่อนลูกๆข้าจะถูกฟักในลำไส้เล็ก แล้วมาเจริญเป็นตัวเต็มวัยที่ลำไส้ใหญ่ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้น
น่ากลัวจังครับหมอ ผมจะต้องคันแบบนี้ตลอดไปเลยไหมครับ
ไม่จ้ะ เพราะหนูรู้ตัวและรีบมาหาหมอ เลยหายได้แค่กินยา เดี๋ยวคุณหมอสั่งยาถ่ายพยาธิอัลเบนดาโซลให้ทั้งน้องและคุณแม่นะคะ ทานสองครั้ง ครั้งละ สี่ร้อย มิลลิกรัม ทานครั้งเดียวต่อสัปดาห์ และทานซ้ำในสัปดาห์ที่สองค่ะ
อืม แม่ก็ต้องทานด้วยเหรอคะ
อ๋อ คุณแม่ที่ไม่ได้ติดเชื้อเองก็ต้องทานด้วยนะคะ เพราะเจ้าพยาธิเข็มหมุดเนี่ย แพร่กระจายง่ายมากในบ้านเดียวกัน ถึงแม้จะมีแค่คนเดียวที่ตรวจพบ แต่คนอื่นๆอาจติดแล้วแต่ยังไม่แสดงอาการ เลยจำเป็นต้องกินยาพร้อมกันทั้งครอบครัวค่ะ
โห อันตรายนะเนี่ย มีวิธีป้องกันอื่นๆแนะนำไหมคะหมอ
แน่นอนค่ะ หลักๆ คือ รักษาสุขอนามัย ตัดเล็บให้สั้น ล้างมือด้วยสบู่ สาม นาที หรือใช้เพลงล้างมือประกอบก็ได้ค่ะ อาบน้ำทุกวันตอนเช้า เปลี่ยนชั้นในและผ้าปูที่นอนทุกวัน ทำความสะอาดพื้นผิวของเล่นที่สัมผัสบ่อยๆ แค่นี้ก็ช่วยให้เจ้าตัวร้ายไม่มาระรานเด็กๆได้แล้วล่ะค่ะ
ว้าว พอได้ยินชื่อก็ดูไกลตัวเนาะ แต่จริงๆ อยู่ในชีวิตประจำวันเราเลยนี่นา ขอบคุณมากนะคะคุณหมอสำหรับวันนี้
ได้เสมอเลยค่ะ
บ๊ายบายนะครับคุณหมอ
บ๊ายบายจ้า
นั่นมัน ทาโร่กลับมาแล้วเหรอ ไม่เจอกันนานนาน
<laughs> มาครั้งนี้มีเรื่องน่าขนลุกเกิดกับฉันด้วย
อะไรอะ
อยากรู้เหรอ งั้นฉันจะเล่าเรื่องการต่อสู้ของฉันกับเจ้าเอนเทโรเบียสให้ฟัง